สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มาทงไฮ่ทงนาเลยครับ พี่น้องครับ มาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวกับไซรถเกี่ยวพุ่นครับรถเกี่ยว อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องครับ ข้าวเจ้า ทางบ้านคนเลาะฮิมเอิ้นข้าวเจ้ากลางเนาะ มันบ่แม่นข้าวเจ้ามะลิครับข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันสิ อ่ามันตอนนี้ยังบ่ได้เกี่ยวครับ ต้องมันต้องเกี่ยวตามหลังข้าวเจ้า อันนี้ ข้าวเจ้ากลางครับ โอเคอยู่ครับพี่น้องครับงามเติบอยู่ได้ โอ้รถครับ ไร่ให้นี้กับประมาณจักสามไร่ครับ โอ้ รถกำลังเกี่ยวมาครับ เอาไปขายน้ำครับพี่น้องครับเอาไปขายแล้วก็เอาไปไว้กินน้ำเนาะ เอาไปขายนี่ก็ หมื่น หมื่นละร้อยยี่สิบบาทครับ กิโลละสิบบาทครับพี่น้องครับ ปีนี้ถือว่าราคาบ่ค่อยดีปานใดเด้พี่น้องเอ้ย ราคาเข้าบ่ค่อยดีปานใดปีนี้ ถือกิโลละสิบบาท เนาะ ปีกายนี้ หมื่นละร้อยยี่สิบหกบาทครับ ปีนี้หมื่นละร้อยยี่สิบแปลว่าถือกว่าปีกายนี้อยู่ หกบาทเนาะ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวมา น้ำ น้ำก็ยังบ่แห้งนะครับพี่น้องน้ำน้ำไห่นายังบ่แห้งเลย ยังยังมีน้ำอยู่ น้ำยังเต็มอยู่ครับ ทางนี้มันเข้าจากบางเนาะทางนี้เนาะ เข้าจากบางสักหน่อย อ่า รถเกี่ยวโอ้แล่นเกี่ยวเลย มันเข้าโบล้มครับปีนี้ เอากินบอกเขากิ้ว
นี่จะมีเบอร์โทรไม่เหลือ
เอาไปไป
ไม่เหลือไหม
ป้าเหลือ
เออ
มีอยู่นะ
โทรบอกว่า ค่อยไปตามคิวงานตามเรื่องเขาจะมาเกี่ยวให้เขาของแล้ว
มื้ออื่นแม่นเหรอ
เออ โทรหาโทรหา โทรหาเพื่อน ไปเกี่ยวของเจ้าของนะ
เอาเข้ามาขายครับ ขายค่ารถ ขายค่ารถเกี่ยวเนาะ ราคาเข้าครับ ราคาเข้าเพิ่นเลย มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ห้าเนาะ ห้าพฤศจิกาครับ ราคาเข้าแถวบ้านคนละหิมเนาะกับประมาณนี้ครับ เจ้าสดร้อยยี่สิบบาท ข้าวเจ้าแห้งร้อยสี่สิบสี่บาท ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ